เปิดประวัติอชิ อชิรวัตติ์ มัสยวาณิชลูกชายฟลุคเกริกพล กับโบชยดาบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่องานดี ถอดแบบคุณพ่อมาเลย ล่าสุดโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมกำลังมีประเด็นเรื่องความรักที่กำลังเป็นที่จับตามอง เพราะเพิ่งเปิดตัวคบหากับน้องมิย่าทองเจือ ลูกสาวคนสวยของพีททองเจือ สำหรับน้องอชิหรืออชิรวัตติ์ มัสยวาณิชเกิดวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2546 จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจาก International School Bangkok ซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติชั้นนำของประเทศไทย นั่นแปลว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการเรียนและด้านภาษาของน้องอย่างแน่นอน นอกจากนั้นถึงจะรักลูกชายมากแค่ไหนแต่ยังไง คุณพ่อฟลุคเกริกพลก็อยากให้น้องอชิสามารถรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง สามารถจัดสรรการใช้ชีวิตตัวเองได้ โดยการให้เงินน้องใช้เดือนละ 20,000 บาท ตั้งแต่อายุ 14 ใน 1 เดือนน้องอชิต้องบริหารเงินให้ได้เองภายในจำนวนเงินเท่านี้ พ่อฟลุกจะไม่ให้เพิ่ม เพราะไม่อยากให้ลูกชายใช้เงินตามใจ ถ้าเหลือให้เก็บไว้ลงทุนต่ออยากให้รู้จักการบริหารเงินตั้งแต่เด็กนั่นเอง ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ Arizona State University สหรัฐอเมริกา ในระบบออนไลน์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลูกไม้ใต้ต้นจริงๆ สำหรับน้องอชิ อชิรวัตติ์นอกจากจะโตมาอย่างมีคุณภาพแล้ว ยังเรียนเก่งแถมหล่อไม่แพ้คุณพ่ออีกด้วย